มาเด้อค่ะมากิน ข้าวกับแม่ลีเนาะค่ะเนาะ นี่แกงเห็ดกับแกงเห็ดขอนขาวเนาะค่ะเนาะไปเห็นเพิ่นขายให้เนาะค่ะว่าเพิ่นญาติให้3ถุง50 บาทอลีก็เลยซื้อมาก็เลยมาเฮ็ดเมนูนี่แหละค่ะ ไปสวยหลายบ่ทันตลาดเขาเก็บหมดแล้วค่ะเนี่ย ไปแต่เห็ด ใส่ผักขาค่ะผักอีตู่บ่มีค่ะไปบ่ทัน เพิ่นเก็บร้านเพิ่นเก็บไอ้ขายอยู่ตามริมทางหมดค่ะ ตลาดสดก็บ่ได้เข้าไป มาเด้อค่ะมากินกับมะลีเนาะค่ะเนาะแซ่บๆเนาะค่ะ สวัสดีค่ะเจอกับไอรีอีกแล้วนะคะเนาะกินข้าวค่ะหิวข้าว <laughs> กินข้าวข้าวเช้านี่จะเป็นข้าวเที่ยงแล้วเนี่ย เมนูนี่แหละค่ะ ไอแกงเห็ด เห็ดบดค่ะเห็ดบดอ่อน
เอ้า หัวหายไปไหน
เห็ดขอนขาวค่ะ บ้านไอรีเอิ้น เห็ดขาวหรือว่าเห็ดบดเนาะค่ะเนาะเห็ดบดอ่อน เห็ดบดขาว ไปตลาดบ่ทันค่ะ เพิ่นเก็บก่อน คือสิบ่เผ็ดเนาะค่ะเนาะ กล้องบ่เห็นชัดนะ
โอ้ได้กลิ่นแค่ได้กลิ่นก็หอม
กินยัง ซอสนะ มาเด้อค่ะซุมเอ้ยซุมไม้เนาะค่ะเนาะกินแกงเห็ดขอนขาวนะคะ บุกหนาสีเสียบเนาะค่ะเนาะ
อืม
มันจะออกหวานๆค่ะ หวานในหมักบวบ บวบหอม ผักขาเพิ่นค่ะ ออกหวานๆปะ มันจะออกหวานๆ เห็ดขอนขาวอ่ะ นี่เอ้ยเราขายของมั้งเนี่ย วันอาทิตย์เราขายบ่ไม่รู้ ได้เห็ดเผ็ดค่ะ เผ็ดให้กินไปแล้ว นั่นก็เห็ดเฟือง คักอยู่ค่ะ บวบหวาน บ่ค่อยเห็นหมากบวบ บวบป้อมค่ะ บ่ค่อยเห็นแล้ว บวบบ้านเฮาอะค่ะบ่ค่อย
มีอยู่ไหม มีอยู่ไหม
บ่ค่อยเห็นอยู่พาวบ่เห็น บ้านเจ้าของอะ บ่มี
ใช่ไม่ตอนเนี้ยเหลืออยู่ไหม
มีหยัง
บวก
บวบที่ไหน
มันคือน้ำเช้าอะ
หมดแล้วใส่หมดแล้ว พูดถึงหมกบวบนะหมกบวบบ้านมันจะแซ่บมันสิหอมมันก็สิหวาน อลีมักไอ้แกงใส่ในกะเกมันนะคะมันแซ่บ มันสิหวานสิหอม สมัยนี้บ่มีแล้วค่ะ แต่ค่ะแม่อลีเสียนี่ เรา บ่ได้ปลูกแล้วเนาะบ่มีเบี้ยปลูกแล้ว แต่ก่อนเรายังมีชีวิตอยู่สิเราปลูกค่ะปลูกผักมาปลูกผัก ปลูกบักบวบจังซี้ค่ะ ผักสะไลไปจั่งซี้ บักนอกบักนำจั่งซี้ค่ะปลูกหมด เบิ่งนิดหนึ่งก็คล้ายๆเหมือน เห็ดบดเนาะค่ะเนาะ เห็ดบดก็ อย่างน้อยๆมันก็จะเป็นสีจั่งซี้แหละค่ะ สีจะออกแต่หมูนิดจักหน่อย บางดอกก็ขาวๆนิดจักหน่อย พอมันใหญ่มันจะออกเป็นสี ตาหมูเนาะค่ะเนาะ สีออกน้ำตาลน้ำตาล ว่าสิซื้อไก่มาสิก็ มันเป็นไก่นั่นน่ะค่ะไก่แบบไก่พันธุ์ซี้อลีแบบบ่ค่อยมักค่ะ ไก่บ้านเราแท้ๆแบบตัวน้อยๆน่ะบ่มีขายในเมือง หาซื้อยากก็บ่คือถ้าเป็นแถวอีสานนี่ก็สิหาซื้อง่ายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แต่บ้านนอกจั่งซี้นะค่ะสิมีอยู่ ส่วนมากเพิ่นแบบ เพิ่นสิเลี้ยงไว้กินกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอยู่ในพิษณุโลกอาจจะมีค่ะอยู่แถวแบบแถวแถวนอกเนาะมิวเนาะ แต่แบบอยู่ในเมืองสิมันบ่ค่อยมีค่ะมันมีแต่ไก่แบบว่าไก่พันธุ์เนาะค่ะเนาะ ไก่หยาบตั้งแต่ตัวใหญ่ๆแบบนั้นน่ะ แกงใส่น้ำยานางค่ะ ครับค่ะ อยู่บ้านได้กินดูอยู่ค่ะพอมาอยู่แบบ แถวนอกจังซี่เนาะค่ะเนาะ ต่างถิ่นมาอยู่จังหวัดอื่นสิ มันบ่ค่อยได้กินค่ะบางจังหวัดมันก็มีขายเนาะบางจังหวัดก็บ่มีขาย พี่น้องเคยกินก้อยเห็ดขาวบ่คะ ก้อยคล้ายๆเหมือนลาบเหมือนลาบเหมือนก้อยนะคะเห็ดคล้ายๆกันแซ่บเลยค่ะ อลีเคยกินครั้งหนึ่ง เนี่ยค่ะเอาเห็ดไป สับๆๆเนาะค่ะเนาะ แซ่บอยู่ค่ะมันหอม ถ้าพูดถึงอ่ะถ้าเพิ่นปลูกจังซี่นะคะเนาะเพิ่นเพาะเองจังซี่ มันสิบ่ค่อยแซ่บนะคะเนาะอันนี้เคล็ดลับของเห็ดขอนขาว แต่ถ้ามันออกตามขอนตามธรรมชาติจังซี่มันสิหอมเนาะค่ะเนาะเวลาเห็ดแนวกิน โคตรอย่างนี้ วันนี้ไปตัดออกเลยค่ะตีนมันไง ตีนยาวเลย ขาดอยู่ค่ะ ใส่ปลาแดกหลายๆปลาแดกก็รีหมดค่ะใส่แบบ ประมาณซ้อนน้อยๆหนึ่ง ใส่ผักนี่ประมาณผักติ้ว สมเหตุ
พอนะ ผักนึงนะ
ผักติ้ว อิ่มแล้วค่ะวันนี้ครับอยู่ได้ หวานค่ะ หวานไอ้ใส่บวบ บวบหวานมันเลยหวาน น้ำเขียวหวานหวาน ค่ะอาลีก็อิ่มแล้วนะคะเนาะเมนูนี่แหละค่ะ แกงเห็ดขอนขาวนะคะเนาะ แกงเห็ดขอนขาวนะคะเนาะ คล้ายๆเหมือนเห็ดบดนะคะเห็ดบดอ่อน ค่ะอาลีก็ ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับพี่น้องเนาะค่ะมาให้กำลังใจอาลีเนาะค่ะเนาะ ทุกคลิป ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะอาลีก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ลาละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ